มีอาการปวดหลังบ่อยๆ ปวดเรื้อรัง ปวดไม่หายสักที ระวังนะครับ อาการนี้มันอาจจะไม่ใช่แค่โรคออฟฟิศซินโดรมธรรมดา แต่มันอาจจะเป็นโรคกระดูกพรุนกระดูกบาง หรือกระดูกหักแล้วกระดูกเคลื่อนก็เป็นได้ครับ ซึ่งอาการพวกนี้เป็นสัญญาณอันตรายกว่าที่พวกเราคิดไว้นะครับ และหลายคนคิดว่าอาการปวดหลังแบบนี้อาจจะเป็นอาการปวดของกล้ามเนื้อหรือว่าโรคออฟฟิศซินโดรมซึ่งอาการปวดพวกนี้จะปวดเมื่อยธรรมดา พอเราขยับเราก็รู้สึกดีขึ้น ซึ่งจริงครับ อาการปวดพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นกล้ามเนื้อธรรมดา แต่ถ้าอาการปวดพวกนี้มันเริ่มเปลี่ยนไป มันเริ่มไม่เหมือนเดิม เริ่มปวดเรื้อรังไม่หายสักทีอาการปวดพวกนี้อาจจะลงลึกไปจนถึงกระดูกและเส้นประสาทได้ ซึ่งจะทำให้ตัวกระดูกนี่ยุบลง แล้วเส้นประสาทถูกกระดูกเคลื่อนมากดทับได้เลยนะครับ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยเดินลำบากแล้วก็เกิดอาการหลังค่อมแบบถาวรไม่สามารถจะกลับมาตรงได้แล้วครับ ดังนั้นถ้าเราจะมาดูอาการปวดเนี่ยเราสามารถแยกอาการปวดเบื้องต้นได้ตามนี้นะครับ อย่างแรกอาการปวดจากออฟฟิศซินโดรมเนี่ยโดยปกติแล้วอาการปวดจะปวดตื้อๆนะครับ แต่พอเราขยับหรือเปลี่ยนอิริยาบถอาการปวดพวกนี้จะหายไปแล้วก็ไม่ค่อยปวดอีกเลย ต่อมานะครับจะเป็นในกรณีของคนที่มีอาการกระดูกสันหลังเคลื่อนกดทับเส้นประสาทครับ ซึ่งอาการของมันนะครับจะเป็นอาการปวดที่หลังหรือปวดที่บริเวณสะโพกเนี่ยแล้วจะมีอาการปวดร้าวลงขา โดยจะเป็นมากขึ้นเวลาที่เราเดินไกลๆครับ แล้วพอเราเดินไปสักพักเรานั่งลงเนี่ยอาการปวดมันมักจะดีขึ้นครับ และอีกอาการหนึ่งที่เจอได้บ่อยก็คือโรคกระดูกพรุนนะครับ ซึ่งอาการพวกนี้จะเกิดขึ้นก็เมื่อเรามีหลังค่อมลงเรื่อยๆครับ จะค่อมลงเรื่อยๆ พอค่อมลงมากๆเนี่ยตัวกระดูกจะเริ่มยุบลงครับ แล้วอาการปวดจะปวดแปลบเหมือนมีเข็มทิ่มที่อยู่ที่บริเวณหลังเกิดขึ้นเลยครับ จากงานวิจัยในปี สองพันสิบแปด นะครับ Journal of Medicine เนี่ยเขาบอกไว้ว่าคนที่มีกระดูกพรุนร่วมกับกระดูกสันหลังเคลื่อนเนี่ยจะมีโอกาสทำให้เกิดโรคกระดูกสันหลังยุบได้อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติเลยนะครับ และนอกจากนี้นะครับกระดูกสันหลังเคลื่อนเนี่ยยังพบได้บ่อยในคนที่อายุ สี่สิบถึงหกสิบ ปีขึ้นไปด้วยครับ ดังนั้นถ้าเราเริ่มมีอาการปวดหลังนะครับ โดยถ้าเป็นแค่กล้ามเนื้อเนี่ยเราจะต้องมาบริหารตามนี้เลยครับ ถ้าในการบริหารนะครับสำหรับคนที่มีอาการปวดหลังอย่างแรกเลยก็คือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนนะสำหรับคนที่มีอาการปวดพวกออฟฟิศซินโดรมทั่วไปนะครับ กอดเข่าชิดอกแบบนี้นะครับ กอดค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบแบบนี้นะครับแล้วก็กอดเข่าเป็นเลขสี่ในลักษณะนี้นะครับ เพื่อลดอาการตึงของกล้ามเนื้อสะโพกและหลังต้นขาแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำทั้งสองข้างเลย เสร็จแล้วนะครับสำหรับคนที่มีอาการตึงที่บริเวณเอวมากๆก็กอดในท่านี้ไปเลยนะครับ บิดลำตัวไปทางด้านข้าง พวกนี้ก็จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อที่ตึงเนี่ยมันคลายแล้วก็ลดอาการปวดได้ดีนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเรายืดเหยียดกล้ามเนื้อไปแล้วเนี่ย เริ่มคลายตัวสิ่งที่เราควรจะต้องทำคือออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงนะ ท่าง่ายๆเลยเอาตามนี้นะ ให้เราทำอย่างนี้ครับ ชันเข่าขึ้นแบบนี้ แล้วยกก้นสูงๆแบบนี้เขาเรียกว่าบิดจิ้งนะครับ ค้างไว้นับหนึ่งถึงห้าแล้ววางลงช้าๆแบบนี้ สิบ ครั้งเป็นหนึ่งเซต วันหนึ่งทำให้ได้สัก สามถึงห้า เซตนะครับ พวกนี้ก็จะลดอัตราการเกิดพวกกระดูกพรุนกระดูกบางไปจนถึงการเกิดกระดูกเคลื่อนด้วยนะครับ จากท่าบิดจิ้งนะครับ เรามาทำท่าแพลงด้วย อันนี้ทำบ่อยได้เลยนะ ให้เราทำแบบนี้ ตั้งศอกขึ้นอย่างนี้ เราก็ยกตัวขึ้น ลอย ค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบนะครับ หรือถ้าใครทำได้หนึ่งนาทีถึงห้านาทีได้จะเก่งมากๆเลยครับ ถ้าเราจะเพิ่มความยากนะครับ ให้เราทำแบบนี้ครับ ยกตัวลอยขึ้นมาแบบนี้ได้เลย ค้างไว้หนึ่งนาทีนะครับหรือว่าอาจจะทำถึงนาทีถึงสองนาทีเลยก็ได้ เพียงทำเท่านี้ครับ อาการปวดหลังปวดเอวพวกนี้ก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับ มันทำพวกนี้บ่อยๆ เราก็จะปลอดภัยจากโรคออฟฟิศซินโดรม กระดูกสันหลังเคลื่อน แล้วก็กระดูกพรุนด้วยครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าเผื่อว่าเราเนี่ยออกกำลังกายไปแล้วมันยังไม่ดีขึ้น หรืออาการปวดยังเรื้อรังต่อนะ มีอาการปวดร้าวแบบนี้แนะนำให้พบแพทย์หรือนักกายภาพบำบัดเพื่อตรวจหาสาเหตุเพิ่มเติมนะครับ อย่าปล่อยไว้ เดี๋ยวมันจะรักษาไม่หายเอานะครับ สรุปได้ว่าอาการปวดหลังเนี่ยไม่ใช่ออฟฟิศซินโดรมเสมอไปนะครับ อาจจะเป็นโรคทางกระดูกแล้วไปเคลื่อนกดทับเส้นประสาทก็เกิดขึ้นได้นะครับ ดังนั้นใครที่มีอาการอยู่เนี่ยถ้าเรารู้ตัวเร็วเรารักษาเร็วเราก็จะหายจากโรคนี้ได้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ว่าคุณมีอาการปวดหลังแบบไหน เดี๋ยวผมจะได้มาทำคลิปสอนวิธีในครั้งต่อไปให้ครับ